สุดงง สาวหิ้วถังน้ำปลาสาดหน้าบ้านกลางดึก อ้างเพื่อนบ้านทำเสียงดัง มีรายงานว่า ณ บ้านหลังหนึ่ง ในตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย มีการทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างเพื่อนบ้าน โดยได้พบกับนางสาวกัลยาอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เจ้าของบ้าน ผู้โพสต์คลิปวิดีโอลง เฟซบุ๊ก เหตุการณ์ที่มีหญิงสาวคนหนึ่ง เดินข้ามถนนหิ้วถังน้ำปลามาสาดใส่หน้าบ้าน นางสาวกัลยาเล่าว่า เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา โดยช่วงเย็นตนกับสามีและเพื่อน ได้นั่งรับประทานอาหารหน้าบ้าน ไม่ได้ส่งเสียงดังแต่อย่างใด แต่จู่ๆก็มีตำรวจขี่รถมา แล้วบอกว่าได้รับแจ้งว่าบ้านของตนส่งเสียงดัง จึงออกมาตรวจสอบ แต่พอมาตำรวจก็พบว่าบ้านของตนไม่ได้ส่งเสียงดัง ไม่มีการเปิดเพลงอึกทึก ซึ่งตนมีลูกสองคน คนโตอายุเจ็ดขวบ และคนเล็กขวบเศษ เสียงดังไม่ได้อยู่แล้ว จากนั้นมาตอนเช้าวันรุ่งขึ้น ตนเปิดประตูบ้านออกมา ก็ได้กลิ่นเหม็นเหมือนน้ำปลา กลิ่นโชยอยู่หน้าบ้าน จึงได้ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด ก็พบว่าเวลาประมาณ สองนาฬิกา หญิงสาวคนดังกล่าว หิ้วถังน้ำปลามาสาดใส่หน้าบ้านของตน ตนจึงได้นำน้ำมาล้างทำความสะอาด ซึ่งกลิ่นเหม็นไปรบกวนเพื่อนบ้านข้างเคียง ได้รับความเดือดร้อนด้วย ตนได้ไปพูดคุยกับพ่อแม่ของผู้ก่อเหตุ ก็บอกให้ตนไปแจ้งความเลย ซึ่งต่อมาในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ตนจึงไปแจ้งความที่สภ.เมืองหนองคาย และในวันที่ สิบแปด กันยายน เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาที ตำรวจได้เรียกตนกับคู่กรณีไปสอบสวนที่สภ.เมืองหนองคาย ตำรวจได้ทำการเปรียบเทียบปรับฝ่ายตน หนึ่งร้อย บาท ในฐานความผิดก่อให้เกิดเสียงดังโดยไม่มีเหตุอันควร ส่วนคู่กรณีมีความผิดฐานทำให้ของโสโครก เป็นที่เดือดร้อนรำคาญแก่ผู้อื่น จ่ายค่าปรับ หนึ่งพัน บาท นางสาวกัลยายังบอกอีกว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุนี้ขึ้น เมื่อปีที่แล้ว หญิงสาวคนดังกล่าว ก่อเหตุเช่นเดียวกันที่หน้าบ้านของตน ลักษณะเหมือนจงใจทำ และไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลย ซึ่งตนหวาดระแวงว่าจะไม่ยอมหยุดเพียงแค่นี้ หากครั้งหน้าไม่ใช่น้ำปลา แต่เป็นวัตถุอันตรายอย่างอื่น ตนจะอยู่อย่างไร จึงอยากให้ครอบครัวของคู่กรณีดูแลกันให้ดีด้วย